สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Angular นะครับ แนะนำตัวครับผมชื่อ เอกนะครับ หรือชื่อจริงก็ชัชรินนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับ ผู้เริ่มต้นเกี่ยวกับการพัฒนา Front-End นะครับ หรือคนที่สนใจที่จะพัฒนา Front-End คือเลือกใช้อยากจะเลือกใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่า ก็ต้องการ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้ตัดสินใจว่าเนี่ยโครงการของเราเนี่ยมัน ควรจะใช้ เฟรมเวิร์กหรือภาษาอะไรที่เหมาะสม กับงานนะครับ ผมก็จะมา เล่าเกี่ยวกับ Angular นะครับ Angular เป็นเฟรมเวิร์ก สำหรับพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แล้วก็พัฒนาด้วย Google นะครับ แล้วก็ ภาษาปัจจุบันนี้เป็น TypeScript แล้วนะครับ ก็มีประวัติที่ น่าสนใจแล้วก็มีเหตุผลมากมายที่ควรจะใช้นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้น Angular เนี่ย ก่อนหน้านี้คือ พัฒนาโดย คือมันไม่ใช่ Angular ปัจจุบันนะ มันจะใช้คำว่า Angular เจ เอส พัฒนา โดย Miško Hevery นะครับ และก็ Adam Abron นะครับ ในปี สองพันเก้า นะครับ ชื่อเดิมก็คือ Get Angular นะครับ ก่อนที่จะถูก Google ซื้อกิจการในปี สองพันสิบ นะครับ แนวคิดของ Angular เจ เอส ดั้งเดิมก็คือเป็น เป็น Single Page Application นะครับ อาจจะเป็นต้องต้องใช้คำว่า Single Page Web Application นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการพัฒนา เว็บแอปพลิเคชันเนี่ยที่โหลดเพียงแค่หน้าเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับ ก็ โหลดครั้งเดียวก็มีมีข้อมูลหน้าต่างๆอะไรมาที่เบราว์เซอร์ของเรานะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยมีความลื่นไหลและรวดเร็วนะครับ ครับ ก็ไปที่คุณสมบัติเด่นนะครับ ก็ two way data binding นะครับ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลในส่วนใดส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะไปยังส่วนอื่นๆ โดยอัตโนมัตินะครับทำให้การจัดการข้อมูลสะดวกและ ง่ายขึ้นนะครับ Directive คำสั่งพิเศษที่เพิ่ม ให้กับ เอช ที เอ็ม แอล ครับ เช่นการวนซ้ำการแสดงการซ่อนหรืออะไรพวกนี้การจัดเกี่ยวกับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้สะดวกนะครับ แล้วก็มี dependency นะครับ ที่ช่วยให้โค้ดมีความยืดหยุ่น แล้วก็ง่ายต่อการพัฒนาแล้วก็ทดสอบนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับของ Angular คือมันก็มีการ คือปัญหาของ AngularJS เนี่ยมันมันพัฒนาด้วย JavaScript ใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วมันก็จะมีปัญหาตรงเรื่องของชนิดข้อมูลนะครับ คือ JavaScript เนี่ยมันมีมันมันตัวแปรหนึ่งเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นได้หลายชนิดข้อมูลได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วอ่า Google เขาก็พัฒนา ภาษาที่เอามาใช้แทน JavaScript ก็คือ TypeScript นะครับ ดังนั้นเลยตัดสินใจที่พัฒนา Angular ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับ โดยเขียนด้วย TypeScript แทน JavaScript นะครับ แล้วก็ทำสถาปัตยกรรมใหม่ก็คือเป็นแบบ Component นะครับอ่าสองเหตุผลในการเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพครับ ก็ เมื่อปรับปรุงแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ TypeScript เพิ่มความสามารถ Static Typing ก็คือสร้างคือก็ คือบังคับให้กำหนดชนิดข้อมูลนะครับ เพื่อเพื่อความชัดเจนนะครับว่าตัวแปรแต่ละแต่ละตัวเนี่ยมันคือชนิดอะไรนะครับทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ คือคนที่มาพัฒนาต่อเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาต่อได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามีชนิดข้อมูลอะไรที่มัน อ่านแล้วเข้าใจได้เลยนะครับว่าเอออันนี้มันเป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือ แล้วก็มีส่วนที่เป็น component based architecture นะครับ component ทำให้จัดระเบียบแล้วก็การนำกลับมาใช้ใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ความแตกต่าง ความแตกต่างที่สำคัญก็คือ JavaScript เปลี่ยนเป็น TypeScript นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก เอ็ม วี ซี เป็น Component นะครับ เพื่อประสิทธิภาพแล้วก็การแยกส่วนนะครับ ส่วนการเรียนรู้เนี่ยก็คือถ้าเป็น Angular ในปัจจุบันเนี่ยที่ไม่ใช่ AngularJS เนี่ยก็ถ้าใครสนใจก็จะต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดครับ เพราะว่าจะแตกต่างกันค่อนข้างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ก็คือไม่ใช่ JavaScript แล้ว แล้วก็ภาษาก็เป็น TypeScript แล้วนะครับ Angular เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เป็น TypeScript แล้วนะครับ ก็มีเครื่องมือต่างๆนะครับ มีโครงสร้างเป็น Component นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือฟีเจอร์ต่างๆ เช่น Routing State Management Form Handling นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะครับ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะเพิ่มส่วนของ เอ โอ ที นะครับ แล้วก็มีชุมชนและการสนับสนุนจาก Google นะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น ซี แอล ไอ ก็คือ Command Line Interface ช่วยในการเป็นคำสั่งนะครับ คำสั่งที่เอาไว้สร้างโปรเจกต์ เช่นเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ เราก็ใช้คำสั่งในการสร้างโปรเจกต์ มันก็จะสร้างไฟล์ต่างๆ ให้เราเริ่มเริ่มโปรเจกต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าเรามาเจาะลึกรายละเอียดของ TypeScript TypeScript ก็เป็นภาษาที่พัฒนาต่อยอดมาจาก JavaScript แล้วก็เพิ่ม Static Type นะครับ เข้ามานะครับ เพื่อให้กำหนดชนิดชนิดข้อมูลของของตัวแปรได้นะครับ ข้อดีก็คือช่วยในการตรวจสอบข้อผิดพลาดโค้ดตั้งแต่ตอนพัฒนาครับ เรารู้ได้เลยครับว่าเนี่ยมันเป็นชนิดอะไรนะครับ แล้วก็ทำให้โค้ดโดยรวมเนี่ยอ่านและบำรุงรักษาง่ายก็คือ คือมีเมื่อมีความชัดเจนเนี่ยคนที่จะมาพัฒนาต่อหรือผู้ร่วมงานหรือการพัฒนาเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ง่าย ปรับปรุงโค้ดทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะ สถาปัตยกรรมแบบ Component ก็คือหน่วยย่อยนะครับ คือเมื่อเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จะสร้างเป็น Component ย่อยๆนะครับ เพื่อที่จะแบ่งนะครับ เช่น การฟอร์ม ปุ่ม หรือข้อมูลผู้ใช้ เราก็กำหนดโครงสร้างเนื้อหาของ Component แยกกันไว้นะครับ แล้วถึงจะนำมารวมกันนะครับ แล้วก็มี Selector ที่ใช้ในการเรียก Component Template หรือการนำ Component เดิมเนี่ยกลับมาใช้ ก็ทำให้ลดการเขียนโค้ดที่ซ้ำซ้อนนะครับ แล้วก็ เมื่อนำไปเมื่อมีการแก้ไขใน Component เนี่ย มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อ Component อื่น ๆ นะครับ แล้วก็ทำให้ทำการทดสอบ Component เนี่ยแต่ละส่วนได้อย่างอิสระนะครับ เพราะแต่ละ Component เนี่ยมันก็มีขอบเขตของตัวเองนะครับทำให้โค้ดเนี่ยมีความเป็น Modular สูงนะครับ ก็คือเป็นแต่ละแต่ละส่วนเนี่ยมันก็อิสระต่อกันนะครับทำให้ พัฒนาแต่ละอย่างเนี่ยหรือมันมันถูกแยกอย่างอย่างอย่างชัดเจนนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับของ Angular นะครับ Angular ก็มีก็ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ก็มีเนี่ยครับ Command Line นะครับ แล้วก็ ช่วยในการสร้าง Component สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ Routing นะครับ แล้วก็ State Management นะครับ แล้วก็ Form Handling นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็น Testing นะครับ ก็มีเครื่องมือ เช่น Jasmine Gamma นะครับ ช่วยในการทดสอบโค้ดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เอ่อ Angular เหมาะกับโปรเจกต์แบบไหนนะครับ หนึ่ง โปรเจกต์ขนาดใหญ่และซับซ้อนนะครับ ก็คือถ้ามีโครงการที่มีส่วนประกอบเยอะๆ มีฟังก์ชันเยอะ มีฟีเจอร์เยอะ หรือทำงานอะไรที่มันซับซ้อน ก็เหมาะสำหรับที่จะทำโครงการใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะแยกเป็น component ในการพัฒนาได้ครับ แล้วก็แยกส่วนกันพัฒนาได้นะครับ ดังนั้นแล้วข้อ สอง ก็คือเหมาะสำหรับ Enterprise ก็คือเหมาะสำหรับองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ที่จะมาพัฒนาซอฟต์แวร์ เพราะว่าองค์กรระดับ Enterprise เนี่ยก็จะมีอาจจะมีความต้องการซอฟต์แวร์ที่ฟีเจอร์เยอะ หรือมีทีมพัฒนาที่ใหญ่ก็ทำให้นำไปพัฒนาโครงการใหญ่ๆเนี่ยได้สะดวกนะครับ ข้อ สาม แอปพลิเคชันที่ต้องการประสิทธิภาพสูงนะครับ Angular มีประสิทธิภาพสูงในการจัดการข้อมูลและการแสดงผลนะครับทำให้เหมาะกับแอปพลิเคชันที่ต้องการความรวดเร็วนะครับอ่านะครับ สุดท้ายแล้วก็สรุปนะครับ Angular เป็นเฟรมเวิร์กที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมเหมาะกับนักพัฒนาที่ต้องการสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ที่มีคุณภาพประสิทธิภาพ ถ้าคุณมองหาเฟรมเวิร์กโปรเจกต์ขนาดใหญ่ แล้วก็การพัฒนา Angular ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ น่าสนใจนะครับ คือเป็น Front End ที่ เรียกได้ว่า รวดเร็วนะครับ ก็คือโหลดครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดหน้าต่างๆ หรือคลิกเนี่ยไปตามหน้าต่างๆเนี่ยมันไม่มันไม่ได้โหลดหน้ามาใหม่นะครับ มันจะมีการต่อกับ Backend เนี่ยแค่เป็นส่วนที่เป็นอะไรนะ JSON หรือส่วนที่เป็น Data จริงๆครับ ก็ทำให้ประหยัดเรื่องของ traffic หรือ Bandwidth นะครับทำให้เวลาถ้ามีคนใช้เยอะๆอย่างเงี้ยก็มีการสื่อสารเฉพาะส่วนที่เป็นข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น Front End ที่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาอธิบายเกี่ยวกับ Angular เบื้องต้นนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะพัฒนา Front End แล้วก็อยากรู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไง แต่คลิปนี้อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ เป็นแค่ overview นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปก็คืออาจจะลงด้วยการลงมือเขียนโปรแกรมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะครับ ก็หรือ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือผมพูดอะไรไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ